สบายดีพี่น้องอีแม่มาตอนน้ำมาแต่ไสก่อน
มาสัมภาษณ์ มื้อคืน
มาเมื่อคืน
มื้อคืนนี่เรียนอยู่หนองบักไฟ
เออคืนเล่นอยู่หนองบักไฟ
เออเสียตัวนี้ได้มื้อคืนนี่ติบ่ได้แต่หลายมื้อแล้ว
แต่จะหลายมือแล้วว่าจะใส่
อ๋อโอ้เฮาแต่ใส่พะนะ
สิซื้อเสื้อแต่ว่ามีไซส์ใหญ่
ใส่
ใส่ไง
ก็น่าจะมีอยู่มั้ง
มี
นี่
อาจจะมี
มี
จะข่อยยัง
ใส่
มี
ได้อยู่
นี่ก็สิใส่ได้อยู่นะ
นี่ใส่
ใส่ได้นี่บักใหญ่
มีหลายสีอยู่ครับ
ก็ มีหลายสีอยู่จ้ะ
มีหลายสี
ข่อยเอา
เดี๋ยวสิไปหาน้องอยู่สิเอาบักม่วงมาฝากน้องอยู่
ว่า นางบ่ทันมา
มาไปนางมามา
บ่คันมานางสิออกมาทางนอก
บ่จ้ะจ้ะ
ก็ยังมาถามกันว่าคือใส่เสื้อนี่มาว่ามื้อคืนเล่นบ่ไกลเล่นหนองหมากไฟ
เออเล่นอยู่หนองบักไฟ
แม่เราก็เลยว่าเราไปเบิ่งหนองหมากไฟคือกัน
เออ
บ้านอยู่บ้านอยู่ไสแม่
บ้านอยู่นี่วัฒนานี่ วัฒนานคร
อยู่วัฒนา
จ้ะ
ก็เลยไปเบิ่งหนองหมากไฟแล้วนำมาเขาจากกันอีก
เออน้ำมันนี่
เขาจักโลหกสิบกว่าโล
โอ้ยบ่ถึงดอก
แม่นบ่
นี่ก็บ้านข่อยเนาะ
บ้าน
บ้านบ้านนี่กับบ้านเก่าคุณพ่อมาเป็น เป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่
โอ้
แล้วคุณพ่อพาไปย้ายไปอยู่
ไปอยู่วัฒนา
วัฒนาเออกับบ้านหนูคือเก่า
โอ้ก็เลยถือโอกาสมาวนบ้านนำว่าติ เป็นได้ถามความรู้สึกเมื่อคืนนี่
โอ้ยเล่นดีแล้วเนาะบ่ดีที่นั่งเล่นดี
นั่น
ฟ้อนหน้าฮ้านฟ้อนเข้าคุณติ
<laughs> เต้มามื้อนี้เตรียมตัวเตรียมที่แล้วว่าติ
เออบ่ได้นอนเลย โอ้ยบ่ได้นอนตั้งหยิบเลยสร้างมันบ่เป็นลมเออบ่เป็นลมเลย
ว่าโอ้ครับครับว่าสิสู้ว่าสิเป็นลมจังได๋เลยว่าติ
เออเออบ่เป็นเลยนะ
เออ <laughs> สู้จนเป็นลม
พอเจ็ดโมงเช้า ไปบ้านแล้วก็บ่ได้ว่าสินอนเด้อหดน้ำผักเฮ็ดอันนี้อันนั้นผู้บ่าวก็มาส่งเขาจากกัน
เออ เออ นี่มาต่ออีกเลยมานี่มากับไผแม่มื้อคืน
มาผู้เดียวนี่ล่ะ
มาอีหลีเด้อคนเฮาน่ะสายเดียวสายเดียวเลย เออ
แต่ว่าบ้านเจ้าของก็รู้จักบ้านเจ้าของเป็นหยัง
แต่ว่า เออ
แต่บ้านอื่นข่อยก็ยังไป
<laughs>
มีหยังทางผุ่นเพิ่นคือจัง เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันจ้ะ
เออ เออเพราะพี่เพิ่นคุยกันเพิ่นเตรียมที่สิเข้างานเขาพอแล้วเตรียมสิจ้างงาน
จังซั่นล่ะแม่ป้าเฮาย่างเลาะกันเถอะ
อ่าแล้วยางหาซื้อกับ
มาพี่มาพี่
ไปไปกินงานเขาทางไหน
ฮะ อ้าว
ไป
มันคนละโซน
ไปไปมามาเดี๋ยวนี้ไปกินงานเขาไปเขาทั้งคุณว่าซั่น ไปทั้งคุณตัว งานเขาที่ไหน
เบิ้งเบิ้งพี่น้อง
เขาทางไหน
ไปกินงานโอ้
ไปกินโต๊ะ
บ่ไปกินโต๊ะ
เขาทางไหนล่ะบัด
ไปเอาอ้อมไปเขาทั้งคุณ
โอ้ ไปแน่นี่บ่ได้บ่
ผู้เจ้าซุมีเกิดไปทั้งคุณ ฉันไม่มีเกิบ
เอา มาพี่มาพี่
ฉันเห็นแต่หน้าพญายศนี่ละ
คันคันผู้สิไปงานไปพุ่นเด้อพุ่นพุ่น
แม่นพญายศบอกไปพ่น
มีโต๊ะอยู่ทางพุ่น คันผู้สิเบิ่งหมอลำไปทางพี่
เล่นจังมงนี่
สามทุ่มแม่สามทุ่มสามทุ่มปกติ
โอ้เจนจัก เอาอยู่นอกจอในจอกับโอ้คือรอแท้
เนาะโอ้ยขอบคุณครับหูจักว่าตัวห่างเสียพี่น้อง
บ่ได้จั่วพญายศฉันเบิ่งเจ้าอยู่
จักว่า จ้า
เขาทั้งพ้นพญายเออ
คันคัน คัน
ช่วยไปทั้งอ้อมไปทั้งพ้น
คันไปซอยงานไปทางนั้น
ฉันไม่ได้เป็นผู้มีเกิบ
เออเบิ่งหมอลำมาได้
อ้อมไปทั้ง
เบิ่งหมอลำไปนี่พ่อ
หมอลำนั่นประตูนี่พ่อแต่ว่าบ่ทันได้ขายบัตรดอก
จ้า
ไปเข้าไปก่อน
เข้าไปเลยพ่อ เข้าไปก่อนเด้อเพิ่นบ่ทันได้ขายบัตร
จักทุ่มขายบัตร
ก็ เจ้าภาพเพิ่นสิวางไหนบัว
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงแขก
เพิ่นสิเลี้ยงแขกซะก็จังสิมาขายบัตรติแต่ว่าคนมาหลายเด้มื้อนี้
ได้ยินว่าจั่งซี้
จะสร้างเดี๋ยว
เออ ว่าก็ยังมามื้อนี้
ไอ้ไอ้เจ้าไปกินเลี้ยงเจ้าขึ้นสันขึ้นผ้าลงไปนี่มุมลงมุมนั่น
มื้อนี้คนมาหลายก็
อีพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเบิ่งหมอลำว่าซั่น
ก็ได้ เบิ่งหมอลำเพิ่นพนันได้ขาย
เมียไปแล้ว
แต่ของสิเบิ่งหมอลำทั้งพี่ทั้งพี่
เอ้ยพ่อย่างเข้าไปเบิ่งก่อนเพิ่นบ่ทันได้ขายบัตร จ้า
อันอันแจกเขาต้องเก็บค่ะ
เขาเพื่อสิ
ผู้ใดบ่ย่านย่านบ่ได้ย่านเสียเงินก็ขึ้นหลังคา
<laughs>
เมียน โอ้ยเสียให้เพิ่นโลด
เราหารายได้เพิ่นสิเฮ็ดถนนอันนี้แต่ว่าเพิ่นจ้างขาดมาแล้วล่ะ
เพิ่นจ้างขาดแล้วสามแสนแปด
อันนี้เป็นของวัดกับไทบ้านเพิ่นร่วมกัน
กันเฮียนเจ้ามีหาคนก็ไปขอ ขออันไม่ไงเพิ่นได้ ไปขอแล้วได้ก็เป็นหยังดอกเฮียนเจ้าหาคนหกคนน่ะ
หาเลาะเบิ่งนักกินกันแหละ
ไปทั้งคนน่ะมี มีอันยังก่อน
ข้างนอกมันหลายอย่าง
ใช่นางอยู่เด้
กินดูไหนกับว่าไหว บ่พ่อขอบคุณครับขอบคุณครับกินอันดูไหลกับว่าไหว
บ่เป็นหยังพ่อขอบคุณหลายๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอา สายเดียวติมื้อนี่ สายเดียวติลูกสาวมาไปล่ะ
มาแล้ว
คือมาไผมามัน มานำกัน
สาวมาแล้วบอมาไปมามันเข้ามาเข้ามาว่าหันเนี่ย
อืม
เกี่ยวกับไปว่าหันเนี่ย
เอาทั้งหลังเออเออ
นั่งเขาหลังเวทีบ่แม่
เอาหลังเวทีไปเดี๋ยวยางรอ
แม่นค่ะเอาทั้งเนี่ย
จ้า
หาแล้วกินกัน
เลยพอหลายโพด
หลายคนเนี่ยกิน
ไม่ยังตอน แมน
หลาย
ย่างไปเบิ่งหลายๆหมอง
บิ๊กแตกมันได้บ่เนาะมื้อนี้
อันย้ำปูย้ำปูอยู่ทั้งคุณ
เมื่อยหัวเข่า พี่น้องเอ้ยนั่งกินข้าวกินไปกินมาแล้วเมื่อยหัวเข่า
นี่หัวเขา ก็ต้องกินละเถาะเมียหัวเขา
ได้อะไร
แล้วมาเปลี่ยนฟิล์มกล้อง
วันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันฟิล์มกระจก
วัน
เนียน
เปลี่ยนแล้วผมมาแล้ว
ลอกคือเก่าละมีน
นี่แม่เงินเหรียญบาทมันเหี่ยใส่มันเรียน แต่เดี๋ยวแต่จะโดน
อันนึงอันเอาใส่ไว้ในกระเป๋าน้ำกันก่อน
มันมีลม แต่ใส่ดีนะเท้า
อย่าง
อยากได้กางเกง เป็นแต่ใส่เย็นดี
นางพริกน้อมไปแล้วไอ้ซอจอโต๊ะ
พื้นละเท่าใดซื้อให้แน่เท่า
ซื้อจะได้เจ้าของต้องเป็นผู้ซื้อ
บ่ได้เอาเงินมานำเด้ ว่าให้เจ้าสแกน
เออสแกนกับมีใจอยู่นี่แหละกันวางใส่
ใช่ล่ะ
ขายไป
พื้นเท่าใดล่ะแม่ค่ะ
อ่าตัวละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยหนึงได้บ่
ร้อยหนึ่งไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นงานผ้าไหมอ่ะ มันเป็นงานอีกตัวหนึ่งอ่ะ ผ้ามันดีกว่างานผ้าสปันนะคะ
อืม แต่ใส่เย็นดี
ใช่จ้ะ
มักไล่ลิงถือว่าบ่ไล่สั่งอยู่ไล่สั่ง ไล่ลิงที่ไล่สั่ง
สแกน สองร้อยสี่สิบบาท
ต้องตัวติ เอาลอกเมื่อซะ
ข่อยว่าแล้ว
เรียนหยาบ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 ออก
ว่าติดมันก็บ่แล้ว แม่นว่าบ่แล้วนี่มันลอก
สแกนจ่ายจ้ะ
พ่อนี่แหละ
จ้าไป
สวัสดีจ้าได้หยังกินละ
บักหลายเลย
เอาแซ่บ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 
ไปแม่
แม่กินแล้ว
เอาบ่
เป็นไงหัวเขา
พี่น้องเป็นตาคึกคืน
เขาพี่น้อง
แม่หัวเขา พี่น้องเป็นตะไลายได้มื้อนี้เนาะคึกคืน ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง